นี่รดน้ำสามรอบพอรอบที่สี่ก็ฝนตกช่วย อัตราการงอกก็ดีขึ้นสม่ำเสมอดี
อืม
นี่ครับแล้วก็เหมือนว่า ทนแล้ง
ครับ
เพราะว่าเขาถามเอ้าไม่เห็นรดน้ำสักทีก็บอกว่าเราไม่ว่างไม่ค่อยว่างนะก็เลย จากลาดเม็ดครั้งแรกเนี่ย
อ่า
แล้วอีกหนึ่งเดือน
อีกหนึ่งเดือน
ถึงมาราดน้ำครั้งที่สอง
โอ้สามสิบวัน
เขาอยู่ได้สบาย เออไม่ไม่ค่อยเหี่ยวไม่อะไรแต่เราเสร็จแล้วพอหนึ่งเดือนมาลด เรารอบประมาณสักห้าสิบวัน
อ่า
ลดอีกครั้งหนึ่ง
อ่า
แล้วก็ไม่ได้ลดอีกเลยฝนฝนมาช่วยประมาณ อายุสักเจ็ดสิบวันได้อะไรเนี่ยฝนมาช่วยครั้งนึงบอกถ้าได้ลดน้ำอีกครั้งนึงน่าจะสวยกว่านี้
อืม
ขนาดฝักก็กำลังสวย ข้างในก็เหมือนสม่ำเสมออยู่นะข้างในแต่ด้านนอกนี่โอเคเลย <laughs> ถ้าต้นสมบูรณ์นี่สองฝักเลยเป็นแถวเลยสองฝัก
ใช่
แต่ข้างในก็ฝักเดียวแต่ก็ฝักใช้ได้อยู่ อ่าใช่ระบบรากดีต้นถ้าต้นใหญ่ๆหน่อยระบบราก แข็งแรง